เอาที่ออกได้เอาที่ออกได้ ถ้าออกไม่ได้ต้องรออุปกรณ์ ใช่ รออุปกรณ์ก่อน คนมาแล้วคนมาแล้ว
สะพานจะขาดเหรอพี่ อ้าว
เห็นตอนนี้มันโยกอย่างนี้อ่ะ
ครับขอโทษครับพี่
ไปไม่ได้
หนีแล้วสะพานจะขาดแล้ว สะพานจะขาดพี่
ไปล่วงกันเอง
เฮ้ยเราต้องระวังตึกเราด้วยอ่ะ ไม่กล้านอนเลยอ่ะ ใช่ใช่แต่เราน่าจะทันอยู่เพราะว่าตึกเราไม่สูง โอ้ยน่ากลัวมาก
เขาลงมายังอ่ะ
ว้าวข่าวหน้าหนึ่งเลยทุกคน
ขออนุญาตกล่าวน้ำค่ะอิมานิ
มานิ
มายังพันเต
ยังพันเต
สังฆทานานิ
ทานานิ
สัปปริวารานิ
สังฆาสังโฆ
อิมานิ
มานิ
สังฆทานานิ
ทานานิ
สัปปริวารานิ
เอาแจกของลูก เอาอยากน้ำรับพรนะ มาตุลาปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัจจิตังตุมังคิปะเม มณิโชติระโสยะถา จายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุ ลัง ดีเลย รู้สึกทีแรกเนี่ยไม่นึกว่าแผ่นดินไหว แต่รู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้เราน่ากลัวเวียนศีรษะแบบเดิมแล้ว แต่สักพักหนึ่ง มองไปตรงนั้นเห็นไฟ พวงใดดวงไฟมันแฝง สักพักหนึ่งจึงเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อแผ่นดินไหว แล้วเขาก็บอกกันว่าเกิดนั้นเกิดตรงนั้นเกิดจากพม่าเกิดจากอะไรเนี่ย แต่ตั้งแต่ชีวิตเกิดมานะ อยู่เมืองนนท์นี่ไม่เคยเจอสภาพแผ่นดินไหวขนาดนี้ ไอเด็กที่มันอยู่บนตึกข้างบนนะ วิ่งลงมาข้างล่างกันโอลหม่านกัน แม่ ต้องถือว่าเป็นครั้งที่ประวัติศาสตร์เลย แต่ไม่รู้ว่าที่ไหนที่ไหนบ้างที่โดน ถ้าจังหวัดที่น่ากลัวก็คือกาญจนบุรี เขื่อนเขื่อนอะไรนี้ ถ้าไม่มีปัญหาก็จะบายไปรอดไป แต่ว่าทุกคนควรระวังอย่าอยู่ใกล้ คนต้นไม้ใหญ่ที่ทำท่าจะโค่นและอย่าอยู่บนตึกสูง ลงมาได้ก็ให้รีบลงถ้าลงไม่ทัน ก็ต้องหาที่ กำบังให้ พอจะ อยู่รอดปลอดภัยก็แล้วกัน แต่ก็เตือนกันได้เลยนะ คนเราอย่าประมาท ความเป็นความตายเนี่ยมันเกิดง่าย ยุคนี้เกิดง่ายมากในจะโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวน้ำท่วมเนี่ย มันมาได้ง่าย นึกถึงคำโบราณเขาบอก ถ้าคนไม่มีบุญไม่ได้สร้างบุญไว้ ก็จะเจอภัยแบบนี้ล้มหายตายจากกันไป ยังไงก็ให้บุญคุ้มครองรักษากันนะ อย่าตกตะลึงพึงเพลิด เตลิดไปไหนตอนไหนไม่ได้สติ ให้รู้ว่าตรงไหนควรหลบควรซ่อนควรไปได้ ตรงไหนถ้าอยู่แล้วอันตราย ก็ศึกษาเรียนรู้เรื่องแผ่นดินไหวแต่ว่ายังดีว่ามันไม่ถึงเจ็ดแปด เก้าถ้าถึงเก้านี่หักพังเยอะเลย นี่สี่กว่า